สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Ford คันนี้ครับ Ford Ranger XLS มีอะไรที่มันแปลกใหม่หรือว่าอะไรที่ปรับปรุงมาบ้างติดตามมาชมครับ เครื่องยนต์สนองตอบดีกดพรวดกระโจนออกไปข้างหน้าทันที แล้วก็ช่วงล่างก็ทำมาแบบแน่นๆ firm ๆเอาไว้สำหรับขาลุยให้ขับกันได้สะใจหน่อยแต่รูปร่างหน้าตานั้นยังคงดูดุดันครับยังเป็นสันเป็นเหลี่ยมยังทำให้ดูแล้วตัวรถใหญ่ขึ้นมานะครับดูสูงขึ้นมาทั้งที่สัดส่วนก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างอะไรแต่ทำให้ออกแบบมาแล้วดูมันใหญ่โตขึ้นมาทีเดียว นี่คือรถยนต์ Ford Ranger ครับ เป็น Ford Ranger รุ่น XLS 2.0 Turbo XLS นั้น Ford เขาบอกว่าจะเป็นตัวที่เข้ามาแทนที่ XLT แต่ว่าผมถ้าไม่บอกเนี่ยพูดกันตรงๆ ขึ้นมานั่งขับ หรือตั้งแต่ดูภายนอกก็คิดว่าเป็น XLT นั่นแหละ Ford Ranger XLS 2.0 Turbo ใช้เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue แบบ 4 สูบ เพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ ความกว้างกระบอกสูบก็ 84 มิลลิเมตร คูณระยะชัก 90 มิลลิเมตร ความจุจริงๆก็ 1,996 ซีซี แล้วก็มี turbocharger แปรผันที่เรียกว่า VG Turbo กับ Intercooler เข้ามาทำงานร่วมด้วย เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,500 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 405 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 6 จังหวะอัตราทด เครื่องยนต์สนองตอบดีกดพรวดกระโจนออกไปข้างหน้าทันที แล้วก็ช่วงล่างก็ทำมาแบบแน่นๆ firm ๆเอาไว้สำหรับขาลุยให้ขับกันได้สะใจหน่อย ผมเองขับในเมืองก็ดีครับทัศนวิสัยดีรถพวกนี้พอสูงปุ๊บเนี่ยมันทำให้มองเห็นได้รอบคันได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองเป็นคนชอบมีรสนิยมเกี่ยวกับช่วงล่างในลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ไม่รู้สึกว่ามันจะแข็งกระด้างอะไร รถแบบนี้เดี๋ยวนี้ตลาดบ้านเราก็สนองตอบความต้องการของผู้ใช้งานได้กว้างขวางมากขึ้น ตลาดก็กว้างขึ้น ใช้ในเมืองก็ดี บวกกับบ้านเรานั้นสภาพผิวถนนสภาพการจราจรดินฟ้าอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวก็น้ำท่วม เดี๋ยวก็ดินถล่ม เดี๋ยวก็ทางซ่อมทางขาด เพราะฉะนั้นรถแบบนี้สนองตอบได้ดี ใครที่บางทีอาจจะ ยังมีความคิดเก่าๆ คิดว่ารถปิกอัพนั้นแหมมันคงเทอะทะขับยากอะไร พอมาลองขับรถพวกนี้ได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ มักจะติดใจกลับไปขับรถคันเล็ก ๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่สะใจของแบบนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ แต่สำหรับผมบอกได้เลยว่ารถแบบนี้แหละครับอเนกประสงค์จริงๆ Ford Ranger XLS 2.0 Turbo คันนี้นะครับเขาบอกว่ารหัส XLS นั้นเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ XLT ในตลาด ส่วนจะเข้ามาแทนที่กันขนาดไหนอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน เอาเป็นว่าเจ้า Ford Ranger XLS 2.0 Turbo นั้นเนี่ยมีขายด้วยกัน 2 รุ่น คือรุ่นที่เป็น 4 ประตู Double Cab กับรุ่นที่เป็น Open Cab คือ 2 ประตูว่างั้นเถอะ สนนราคาก็แตกต่างกันอยู่ประมาณ 80,000 เศษๆนะครับ ประมาณ 85,000 บาท ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป 879,000 บาท ตัวที่เป็น 2 ประตู cab เรียกแบบภาษาชาวบ้าน ก็ราคาอยู่ประมาณ 794,000 บาท ส่วนรูปร่างหน้าตานั้นเนี่ยก็แตกต่างกว่า XLT อยู่ไม่มากหรอกครับ ไฟ Daytime Running ยังเป็น C Clamp เป็นไฟ LED อยู่ไฟหน้าก็ยังเป็น LED อาจจะเป็นที่สีสันที่กระจังนิดๆหน่อยที่แตกต่างกัน แต่รูปร่างหน้าตานั้นยังคงดูดุดันครับ ยังเป็นสันเป็นเหลี่ยมยังทำให้ดูแล้วตัวรถใหญ่ขึ้นมานะครับดูสูงขึ้นมาทั้งที่สัดส่วนก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างอะไร แต่ทำให้ออกแบบมาแล้วดูมันใหญ่โตขึ้นมาทีเดียว เรื่องของการออกแบบแบบนี้เส้นสายบนฝากระโปรงจะเห็นได้ชัดครับ มีทั้งสันที่ยกขึ้น มีทั้งร่องที่กดลึกลงทำให้ดูแล้วมันมี 3 มิติ มีมิติมากขึ้น มีส่วนลึกส่วนเว้าส่วนสูงมากขึ้น Ford Ranger นี่จะว่าไปแล้วระยะหลังๆ ต้องถือว่าเป็นพระเอกของค่ายก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมองหารถพวกนี้ก็ลองดูครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Ford Ranger XLS 2.0 Turbo เนี่ยมีเฉพาะตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกหาเอาครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณก็แล้วกัน